หลวงปู่มั่นท่านเล่าว่า การติดต่อและแสดงธรรมระหว่างมนุษย์กับเทวดานั้น แตกต่างกันมากทีเดียว เมื่อท่านแสดงธรรมแก่พวกเทพ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาชั้นบน ชั้นล่าง หรือรุกขเทวดา พวกนั้นฟังเข้าใจได้ง่ายกว่ามนุษย์เราหลายเท่า เพียงเทศจบ สิงสาธุการ3 ครั้งก็กึกก้องสะเทือนโลกธาตุ ทุกชั้นภูมิแห่งเทพที่มาเยี่ยมต่างเปี่ยมด้วยความเคารพต่อพระธรรม ไม่มีแม้แต่ผู้เดียวที่แสดงอาการไม่งามในใจ ทุกอาการของพวกเทพนั้นอ่อนนุ่มนวลดุจผ้าพับไว้ สงบ งาม และเต็มด้วยศรัทธาตลอดเวลา ทั้งขณะที่มา ขณะที่นั่งฟัง และขณะกลับไป แต่พอหันมาที่ชาวมนุษย์อย่างเรา หลวงปู่มั่นท่านว่า แม้แสดงธรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็ยังไม่เข้าใจ บางคนฟังแล้วกลับตำหนิพระผู้แสดงว่า เทศอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลย สู้องค์นั้นไม่ได้ สู้องค์นี้ไม่ได้ บางรายก็ยังมีกิเลสหยาบๆออกอวดว่า สมัยเราบวชยังเทศเก่งกว่านี้เป็นไหนไหน หรือบางคนเตรียมจะมาจับผิดพระ ว่าถ้าท่านรู้วาระจิตจริง ทำไมไม่แสดงออกให้เห็นบ้าง ผู้ที่คิดเช่นนั้น หลวงปู่มั่นท่านเปรียบไว้ว่า เหมือนเทน้ำใส่หลังหมา เทน้ำลงไปเท่าไหร่ มันก็สลัดทิ้งหมด ไม่เหลือแม้หยดเดียว เพราะใจเขาไม่ยอมรับธรรม ไม่ว่าจะแสดงด้วยเมตตาอย่างไร ก็ไม่อาจเข้าถึงได้ หลวงปู่มั่นท่านว่า ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ท่านก็ไม่เทศ เพราะการเทศทำให้ผู้ไม่เคารพ ก็เหมือนโปรยยาพิษ ทำลายตนเองและผู้อื่น แม้ธรรมจะบริสุทธิ์สูงสุด แต่ผู้ฟังที่ใจไม่บริสุทธิ์ ก็กลายเป็นผู้สร้างบาปโดยไม่รู้ตัว ในหมู่คนที่มาฟังธรรม บางคนร้อนรุ่มแทบละลายใจ บางคนกลับเย็นสงบจนใจแทบเหาะลอย ทั้งที่นั่งอยู่ในที่เดียวกัน หลวงปู่มั่นท่านชี้ว่า ต่างกันที่ใจดวงเดียวนี้เท่านั้น นอกนั้นไม่สำคัญเลย เราจะพยายามช่วยเขาเพียงใด ถ้าใจเขาไม่เปิดรับ ก็ไม่มีทางเข้าได้ ผู้ตั้งใจมาแสวงหาธรรมจริงๆ ก็มีแต่น้อยเหลือเกิน ส่วนผู้มาเพราะสิ่งไม่เป็นท่ากลับมีมากมาย ด้วยเหตุนี้เอง หลวงปู่มั่นท่านจึงชอบอยู่ในป่าในเขา เพราะที่นั่นสงบกาย สงบใจ ทำความเพียรได้เต็มที่ ไม่มีสิ่งรบกวนให้ลำบากตาลำบากใจ แม้จะมาคนเดียว อยู่คนเดียว ก็เย็นใจ ถ้ามีอันเป็นไปในขณะนั้น ก็จากไปด้วยความสงบผ่องใส ไม่วุ่นวาย ไม่ห่วงหา เป็นความตายแบบอรหันต์แท้ มาคนเดียว ไปคนเดียว หลวงปู่มั่นสรุปว่า ผู้บรรลุธรรมแท้ คือผู้ที่ไม่มีอะไรให้ขนเข้า หรือขนออกอีกต่อไป ใจว่างจากงานทั้งปวง เรียกว่าใจว่างงาน และในทางธรรม การว่างงานของใจนี่แหละ คือความสุขอันยิ่งใหญ่ที่สุด ต่างจากโลกที่เมื่อว่างงานกลับทุกข์ เพราะขาดทรัพย์ แต่ในธรรม ผู้ว่างงานคือผู้หมดทุกข์ คติธรรมจากเรื่องนี้ ใจละเอียดย่อมเข้าใจธรรมง่ายเหมือนเทวดา ใจหยาบย่อมปฏิเสธธรรมเหมือนเทน้ำใส่หลังหมา ผู้ใดเปิดใจด้วยศรัทธา เมตตา และถ่อมตน ธรรมย่อมซึมซาบเข้าสู่ใจได้โดยง่ายดาย อ้างอิง จากประวัติหลวงปู่มั่น ภูริทัตตเถระ เรียบเรียงโดย หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ผมขอฝากไว้ให้ท่านผู้ฟังพิจารณา ธรรมะเข้าใจได้ไม่ใช่เพราะคำพูดไพเราะ แต่เพราะใจเราน้อมรับด้วยความจริงแท้ กราบสวัสดีครับ เสียงธรรมจากป่า เสียงแห่งความวิเวก ที่ปลุกจิตให้ตื่นรู้